ทุกคนครับ ตอนนี้ผมสร้างบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าครับว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างในนั้น นั่นแหละผมสร้างบ้านอยู่แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนป่าแล้วมันมาเต้นแถวนี้ด้วย ซึ่งผมอยากจะรู้มากว่าแถวนี้มันมีอะไร ก็เลยวางบล็อกโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยแหละ เป็นวิธีที่น่าจะมองเห็นได้ง่ายที่สุดเลย ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้น ไปดูกัน อย่างแรกก็คือต้องต้องดูก่อนว่าตรงนั้น แล้วมันอยู่ไหนนี่ ไม่เจออ่ะ หรืออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ หรืออยู่อีกฝั่งหนึ่งสิ สินะ เฮ้ย มันเห็นนะ นั่นเนี่ยว่าแล้วมันอยู่ฝั่งนี้ ไปไหน เจอตัวอะไรแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห หมุนได้แล้วหมุนได้ละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตบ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  ไปเนี่ย ยิงใส่ของปริศนา ยิงดิยิงดิ ยิงสิ ยิงสิ ไม่ยิงวะ ไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิง ถ้าไม่ยิงแล้วก็ นี่ นี่ คิว quest ไฟอืม ได้ไงต่อเล่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นาฮะ เลดไฟผ่าน quest เรียบร้อยแล้ว quest อะไรละ We have a bonfire งั้นเหรอ ต่อไป คา bonfire ของเราออกมา แล้วก็มาวางอีกอันนึงให้มันเต้นอีกอันนึง วาง ใส่ นี่ ต่อไปเป็นคาแมนก่อนครับแมน ครับ ไม่คงไม่พอ ไม่ได้ไม่ได้การและงานนี้ ต้องหล่อเช้าแล้วไม่ใช่หรอ ไม่อยากทุบไม่อยากทุบ ทุบได้ปะ ทุบวะอันนี้ไม่ทุบนะ แต่เนี่ย อันนี้ก็ห้าม มีแค่นี้ใช่ไหม อาร์ตอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ต่อไปถ้าเราอยากให้ความร้อนมันเท่ากันเราก็จะเอา ถ่านใส่เข้าไป แบบนี้จะให้ความร้อนเท่ากัน ความร้อนก็จะได้สูงเท่ากันแล้วควันก็จะไหม้ เป็นลูกลาม ต่อไปถ้าอาหารเหลือน้อยให้กินเนื้อเพิ่มพลังงาน โหแล้วฉันจะเสี่ยงออกไปทำอะไรข้างนอกทำไม เช้าวันต่อมาห้าเอาไปกันดีกว่า เช้าแล้วก็ไก่ตื่นใหม่ เช้าแล้วคอคน ไม่กอไก่นี่แหละกอไก่กอไก่กอไก่ เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อน ต่อมาผมก็มาขุดหิน อยู่ๆผมเจออูฐตัวหนึ่งมาว่ายน้ำเล่นเดี่ยวบ้านผม น้ำลายย้อยซะด้วย ซึ่งอูฐแถวนี้นะเยอะมากๆ แต่ว่าผมจะไม่จัดการมันนะ เหมือนมันมาว่ายน้ำเล่นแถวบ้านผม ผมก็ไม่ผมก็สงสัยดีนะว่าจะว่าว่ายน้ำแถวไหม ทำไมบ้านผม ผมจะคิดว่านะ <coughs> อูฐตัวเนี้ย เราสามารถจับมาเลี้ยงได้ด้วยวิธีการต้องหาผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งก็หาได้จากไบโอมทะเลทรายเหมือนกันเลย ซึ่ง จะหาเจอได้ไหมนี่ มาเรื่องของเรากันต่อดีกว่า Craftman Carving Incomplete Craft Incomplete Craft Incomplete Carving Table หนึ่งโต๊ะ โอเค quest มันก็ไม่ได้อ่านยากเลยนี่นา หรือเราเนี่ยแหละทำให้มันยากขึ้นโดยการเบียดคำเข้าไป ต่อมาผมก็กลับบ้านพร้อมกับอูฐตัวหนึ่ง เหมือนพอมันพอใจแล้วมันก็เหนื่อยนอนจะอยากเดินกลับบ้านกับผมนะ แต่ผมว่าละอูฐต้องกินอะไรอย่างแน่นอน จะเลี้ยงอูฐได้ไหมนี่ ผลไม้ก็ไม่มี ทำไมก็ มันกินน้ำด้วย มันกินน้ำ มันกินน้ำ อูฐมันกินน้ำด้วย action ใหม่ของกูด มันกินน้ำยังไงนี่ นี่นายกินทรายเหรอ ป้าก่อน อันนี้คือมันกินน้ำนะทุกคนอย่าดูว่ามันกินทรายนะ เพราะว่ามันกำลังเหยียบน้ำลอยได้ โอ้จ๋ากินน้ำเสร็จแล้วไปไหนจ๊ะ มาตบปลาดีกว่า เจ้าอูฐไปแล้วมาหาปลาดีกว่า เฮ้ยทุกคนมันจะมาตบเรา อืมมันหนีแล้วมันหนี จะ หนีไปไหน หอกฉันสุดกูดาว ถ้าฉันมีหอกแหวกๆก็น่าจะดีนะนี่ ไม่นานฝนก็ตกลงมา แต่ฝนตกเสียงดังมากก็เลยลดเสียงซะหน่อย ต่อมาก็มาหาปลา ปลาใต้นี้เยอะมากเลย ตกไปหลายตัวมาก ต่อมาก็มาหาหาซีเมนต์ ซึ่งซีเมนต์ก็เยอะมากเลยนะแถวนี้ นี่เก็บซีเมนต์ไป เก็บ มันไม่ใช่ซีเมนต์นะ มันก็คือ creeper มาจากทำไมนี่ นี่มัน นี่มัน นี่ไง พอทำอะไรเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้าน ทีนี้เราก็จะได้กลับบ้านสักที ทำ crafting table กันดีกว่า ได้ crafting table ใหม่แล้ว ต่อไปทีนี้เราก็สามารถ craft อะไรก็ได้ทุกอย่าง ที่เต็มไปมากมาย ต่อมาผมว่า crafting table มาติดและปิดประตู ติด crafting table เสร็จก็ดูว่าเราสามารถทำอะไรได้ ต่อไปเหมือน quest นี้น่าจะหน้าตาคุ้นๆนะ งั้นเขาจะให้เราทำเตียง แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเตียงขาดสูงเพียบเลย ทำไงดีเนาะ เตียงต้องใช้สูงเท่าไหร่ แปดอัน พอไหม ไม่พอสิบอันเลยเหรอ เยอะไปเปล่านี่ โอเค แล้วเราก็จะ อีกสอง แล้วเราก็จะมาทำ เตียงแบบสวยงาม Take a good rest. Kick to the slime sleeping bag to sleep. โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะต้องหาวิธีการละ เราได้ปลามาจำนวนหนึ่ง เอาไปย่างสิครับรออะไร ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เรายังทำอะไรไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เวลาหาอาหาร ซึ่งอาหารที่นี่จะโคตรจะเพียบเลย นี่แหละ เดี๋ยวเราเช้าวันนี้เราต้องไปตัดไม้หาของเพิ่ม อืม ของเพียบเลย มีฟงมีไฟ มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่นั่นก็ดีอะสิ ต่อไปผมออกมาตัดไม้กันดีกว่า ซึ่งอันปะค่าแถวนี้มันก็น้อยเพราะว่าผมโซย โอ้ นอนไปสักพักผมก็มาเจอกับ คนป่ะ หนึ่งสองสามคนป่ะ คนใช่เลย คนคนไม่ดี กินคนป่าตายเรียบร้อยโอ้แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย คนป่ามีหลายตัวมากเลย แล้วมันก็จะโดนอย่างเงี้ยเลยแหละ เดท คนป่าตาย ดี เราจะตัดต้นไม้โชว์นะ ว้าว เราสามารถเก็บผลไม้สูงๆได้ละ ดูนี่นะ สมมุติเราจะเก็บเชอร์รี่ ไม่ไม่ เราจะเก็บเชอร์รี่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ปาขึ้นไปแล้วก็ นี่ ได้เชอร์รี่แล้วเฟ้ย เราไม่ต้องขึ้นไปเก็บละ วิธีง่ายๆก็แค่ นี่ ได้แล้ว นี่แหละเป็นคลิปที่ดีที่สุด ต่อมาก็มาทุบไห ว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง ต่อมาก็มาเก็บผลไม้แถวนี้ แล้วก็ ปิ้ว กระเด้งไปเลย ต่อมาอีก ปิ้ว ไม่หอกเรามันใช้ได้ดีจริงๆ แต่มาสักพักผมก็มาเจอกับบางอย่าง ที่เหมือนจะเป็นซากหินอารยธรรมและแถวนี้ก็มีปลาตัวหนึ่งด้วย ว่าแล้วต้องเก็บไปซะหน่อย ต่อมาผมก็มาเก็บหินแถวนี้ แล้วเหมือนว่า พอทำอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ต้องกลับไปหาบ้านเหมือนเดิม แต่ก่อนกลับบ้าน มาหาผลไม้ดี คุณตายเพราะคุณปาหอกใส่ตัวเอง มึงหลบหอกตัวเองได้เหรอนี่ ต้องหลบหอก ฉันเป็นคนหลบหอก อือ ไม่โดนหอกเว้ย ดีดีดี นี่ ต่อมาก็มาเก็บของซะหน่อย เรียบร้อย ต่อมาก็มาเก็บแร่ทองแดงแถวนี้ เพราะว่ามันเยอะมากๆ เยอะจนอยากเก็บมันไป พอกินอะไรเสร็จแล้วผมก็ได้เวลาที่จะเอาปลาไป หาอาหารกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องรีบไปหาอาหารก่อนดีกว่า ซึ่งเฉพาะใต้น้ำนี่แหละ เราจะลงไปหาอาหารกันดีกว่าเพื่อน มีหมาแถวนี้ด้วย จิ้งจอกไม่โดนไม่โดนไม่โดน หนึ่ง สอง สาม ไม่โดน ทำให้มันโดน ดี ไม่โดน ทำไมโดน ทำยังไงให้โดนนี่ ทำไมปลาฝูงนี้มันยิ่งจับยากเข้าไปใหญ่เลย หนึ่ง สอง สาม ปัง เรียบร้อย ปลายังอยู่กันเป็นฝูงใช่ไหม มานี่เลย ดี ไม่โดนแฮะ อยากเข้าไปตบมันซึ่งซึ่งหน้าเลยไหม โอ้ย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 จะตายจะตายจะตาย รถสองกลับรถสองกลับรถ โอ้ย หนึ่งสองสาม วาดเจอ เอาคุณตายเพราะว่าคุณโดนตัวเองฆ่า น่า มันไม่ดีอะไอ้ หอกเนี่ย เราปาข้างบนแล้วมันลงข้างล่างมาโดนเรา แล้วมันก็บอกว่าเราโดนเราฆ่า เฮ้ยมันแบบ เกม Mini World ได้เรื่องจริงๆ ฉันจะเก็บผลไม้แล้วฉันปาหอกขึ้นไปแล้วฉันก็ตายเลย คือว่า คุณโดนตัวเองฆ่า โอ้ my god มันเป็นเรื่องที่น่าตลกที่สุดในโลก Funny Mini World และงานนี้ มืดก็ไม่เป็นไร มีมีถุงนอนพบมา Take a good rest quest ที่เราควรทำมาดีเลย โอ้มันจะมืดแล้วทุกคน รีบเก็บของ รีบเตรียมตัวก่อน เมื่อเวลาจะมืดผมก็ได้เวลากลับบ้าน ก็ได้เวลาที่จะคงต้องกลับไปแล้ว ก็ต้องกลับบ้านไปหาของละ ทีนี้ล่ะ มาเก็บหินดีกว่า ไม่นานฝนก็หยุด ก็กลายเป็นช่วงเวลาของห้าโมงเย็นซะแล้วสิ ต่อไปผมก็มาเก็บถ่าน เพราะถ่านเป็นของชั้นดีจริงๆ ที่สร้างมาจากของดี ของดี แล้วก็ของดี บอกเลย เป็นของดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปผมก็มาเก็บถ่านให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ่านแถบนี้ มันเยอะมากๆเลย แล้วมันเยอะไม่พอรวมกันเป็นกองซะด้วย พอเก็บเสร็จแล้วผมก็ได้เวลาออกกลับบ้าน แต่ทันทีที่มันเย็นแล้วผมก็เลยใช้ถุงนอนของผมนี่แหละ นอนข้ามวันไปเลย เช้าวันต่อมาผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเช้าวันที่สองผมจะได้เวลากลับบ้านละ ตอนนี้ต้องรีบกลับก่อนไม่งั้นโดนคนป่าตบจะตายไหม หรือไม่ตาย ดูสิว่าก่อนกลับบ้านผมจะไปพบเจออะไรบ้าง งั้นไปดูกัน ถ้าทุกคนคิดว่าใครชอบคลิปนี้ รีบกดไลค์กดแชร์กดซับ ให้คลิปนี้ด้วยไปดูกัน และ อี พี ที่สองจะมาถึง ในคราวหน้า ซึ่งเมื่อผมเจอแร่ทองแดงในระหว่างทางกลับบ้านแล้ว จะเจออะไรอีกเนาะไปดูกัน